สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับครับ เออเออสมพยาสุขเสริญไม่ตั้มครับ
น้องเฮงแกงเห็ดน้องเฮงแกงเห็ดนะคะ
นี
นี่เฮงๆเข้าครัววันนี้
่
ตำแก้ว
ตั้มแก้ว
เตรียมแกงเห็ด
แกงเห็ด แกงเห็ดแล้วครับ
อ่า
น้องเฮงจะไปถ่ายทอดสด
ครับ เก่งมาก ช่วยพ่อทำกับข้าวแล้ววันนี้น้องเฮงเฮง
น้องเฮงเฮงอย่างนี้ครับนี
อืม่
เต่ามวยครับเต่าเต่าเต่า
อืม
กดแชร์ ใช่ไหมลูก
ใช่
กดติดตามอังเฮงรูปหล่อต่อไปนะครับ
กดไลค์กดแชร์
พระเอกตัวจริงมาแล้วครับ
พระเอกครับ แม่มาทำแม่มาทำให้เฮง ข้างนอก ตามแล้วครับอยู่
ครับผม
น้องเฮงจะไปตามมันนี้
นี่นะครับที่ไปป่ามามื้อนี้ มาพ่อมองมีเห็ดก็หมดแบตพอดีโอ้ยเสียดายบ่ให้พี่น้องได้เห็นตอน
อันนี้คืออาหารนะครับน้อง
ได้นะครับ
น้องเฮงมาทำอาหาร
เห็ดหูหนู เห็ดบดหน่อยนึง แล้วก็เห็ดพวกเห็ดดินนี่นะครับ เห็ดที่เกิดจากธรรมชาติ
น้องยิงตามครับ
เสียดายที่แบตหมดก่อนก็เลยบ่ได้ ให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับอ่ะ ไปเบิ่งขั้นตอนของการ ปรุงอาหาร แกงเห็ดแบบธรรมชาติส่วนน้องเฮงๆทำแล้ว
นี่ตำ นี่แหละครับ น้องเฮงเอามาใส่ครับ
ครับผม
นี่คือข้าง
เอิบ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  เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ได้แกงเห็ด หน่อยๆครับเห็ดอเจาะ พี่น้องคือสิเคยได้ยินคำว่าอเจาะอยู่เนาะ คำว่าอเจาะนี่ก็คือหน่อยๆของอเนาะหรือเห็ดอเจาะ คือ เล็กน้อยไม่ยิ่งนะหน่อยๆเห็ดอเจาะ ผู้ใหญ่นะเห็ด โจโก้ นี่เป็นคำ อีสานพื้นบ้าน
ตัวเนาะคำผู้เฒ่า
ยามพื้นบ้านโบราณเขาเจ้า อันเห็ดหูหนูนี่ก็ได้มาสองดอก แล้วก็ อยู่ตู้เย็นนี่แหละเอาเอามาใส่กัน ลองเบิ่งนะครับส่วนเห็ดนี่ก็มาพ่ออีกป่าหนึ่ง นะครับ
เห็ดเห็ดดำเห็ดทานอ๋อ
ได้อันละนิดละน้อยเห็ดทานก็มีเห็ดดิน นี่
แบตบ่หมดไหมตอนเก็บไหมเนาะหมดก็หลายไหมอัน
เสียดายเสียดายทั้งฮ้อนทั้งหิว มาพ่อเขาเจ้าขายหนู หาหนูพร้อม ได้กินไปแล้วหนู
หน้าที่ถ้าว่าแบตบ่หมดเนี่ยเขาได้ตัวเห็ดเนี่ยมันภาพที่งามที่สุดเลย
แม่
ครับ
มันทำไม่เป็น แม่
ก็เอาครับ
แซ่บแน่นอนครับพี่น้อง
มา
เอฟ ซี มื้อนี้
น้องยังไม่ท
ได้ดอกกระเจียวบ่หลายก็สิใส่กันไปนำ
ำให้หน่อย
ใบม่วง เก็บ เมื่อรุ่นสิไปอีกป่าหนึ่งก็จะว่าใครจักจันหลาย
น้องเฮียมันทำไม่เป็น
ทำไมทำไม่เป็น
เติบแน่นอนพี่น้องมา
มาหอมก่อน
ตามมาดู
แห้ง แห้งเร็วๆโอ้ย
ไม่
หอมเปลือกส้มก็ได้ ดูดิอย่าโยนแรงมันแตก นี่น้อง
เก็บไม่เอาหนูไม่กิน
ไม่แกะฮะ
เห็ดหูหนูนี่ก้อยก็ได้เด้อ พี่น้องแซ่บคือกัน
แกะให้ อยากกินด้วย
ไม่
ดอกกระเจียวลงไปเป็นดอกเป็นดอกเลย
ได้แล้วแม่
ใบมง รอคิวสุดท้ายนะ นะจ๊ะใบมง
มันกินไม่ได้
ใบสมมงเอิ้นซื้อเต็มๆนะครับ
เออ แม่
หอมแกะให้
ผักอีตู หรือคุณตู่เอาไว้ พร้อมกับคุณมง
หอมจังเลย
ขอเจ้าขี้
อะไรเลยนะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยว
แม่เฮเฮตีกระดาษ
โอ้
แม่กระดาษเฮง แม่
ครับ
เอาแค่
แม่
มองตั้งกันลื่นไปลื่นนะ มัดเท่านั้นครับพี่น้องอาหาร
อย่าเดินไป
หรือว่าได้กินเห็ดก้อนหมูละ
เออเออ
ปีนี้ เห็ดซื้อมาใส่คือเห็ดหูหนู จะได้มาอยู่ของบ่หลายดอก เลยไปหาซื้อมาตืมเห็ดหูหนูสิมีขายตลอดเพราะว่าปลูกได้
อื้อหือ สุดยอดเลย
ไปดูอาเก๋สิดูอาเก๋สิ
โอเคมัน เย้
อาเก๋มา
นะโมตัสสะ